ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะข้าวดีและลาวนะคะไทยกับซาอุดีเนี่ยเขาพร้อมร่วมมือยกระดับการรับรองมาตรฐานอาหารฮาลาลสู่ตลาดโลกเออรายละเอียดติดตามพร้อมๆกันในช่วงของ
อืม อ๋อค่ะ แหลงสกิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสกิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สกิดข่าว ไทยซาอุดีพร้อมร่วมมือยกระดับด้านการรับรองมาตรฐานฮาลาลสู่ตลาดโลกจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวหนุ่ยมีข่าวดีมาบอกกันแล้ว เพราะว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเขาเผยได้ดำเนินการหารือกับคณะผู้บริหารองค์กรมาตรฐาน มาตรวิทยาและก็คุณภาพแห่งซาอุดิอาระเบีย และวันเดสิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่นะเพื่อจะยกระดับความสัมพันธ์ด้านการมาตรฐานส่งเสริมการค้าการลงทุน แล้วก็อำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างกัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าช่วงสองปีที่ผ่านมาหลังการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ มูลค่าการค้าของไทยกับซาอุดีอาระเบียนี่นะก็เพิ่มขึ้นว่าร้อยละยี่สิบสามแล้วก็แค่แต่มูลค่าหนึ่งเบิร์นล้านเหรียญสหรัฐ ดังนั้นเนี่ยนะก็เลยมีการเสนอให้พัฒนาความร่วมมือในเชิงเทคนิคระหว่างกัน โดยทางไทยเขาได้เชิญผู้บริหารจาก เอส เอ เอส โอ มาเยือนไทย แล้วก็เพื่อขับเคลื่อนในเชิงรุกกับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมรั่วซมอเพื่อลงนามในบันทึกความเข้าใจรั่ว เอ็ม โอ ยู แล้วก็ขอให้ เอส เอ เอส โอ นี่นะสนับสนุนการให้การรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์อาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ฮาลาลของไทย ซึ่งจะเป็นโอกาสของไทยที่จะย้ายลาดได้อีกมาก นอกจากนี้ทางไทยก็จะดำเนินการควบคู่กันไป การเตรียมความพร้อมโครงสร้างพื้นฐานด้านการมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นในส่วนหน่วยตรวจรับรองที่มีความพร้อม ในการตรวจรับรองมาตรฐานฮาลาลตามกระบวนการที่ประเทศคู่ค้าเขากำหนด หรือว่าผู้ตรวจรับรองมาตรฐานฮาลาลที่เชี่ยวชาญตามกระบวนการตรวจสอบตามระบบ ไอ เอส โอ หรือว่า ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองศูนย์ แล้วก็บุคลากรในภาคอุตสาหกรรมอาหารที่มีทักษะในการพัฒนาสถานประกอบการให้มีมาตรฐานฮาลาลตามข้อกำหนดของประเทศคู่ค้า ซึ่งนำมาทางเพนาความร่วมมือดังกล่าว ก็นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะยกระดับงานด้านการมาตรฐานฮาลาลทั้งสองประเทศก็ให้เกิดการยอมรับผลการตรวจสอบรับรองสินค้าฮาลาลและก็จะช่วยผลักดันสินค้าของไทยในไปสู่ตลาดมุสลิมของโลกเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย